จุดเริ่มต้นของการสร้างแบรนด์IRIN ตลอดเวลาที่ผ่านมาได้ทำงานในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการ ดูแลผู้ประกอบการ แล้วก็ในส่วนของประชุมสัมมนาต่างๆ เพื่อที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการทั้ง โอ ท็อป และ เอส เอ็ม อี ในฐานะกรรมการหอการค้าจังหวัดสงขลา ก็มีโอกาสที่ได้รับความรู้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา พร้อมทั้งในการจัดการแสดงสินค้าให้กับผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นในงาน เอส เอ็ม อี Spring Up Thailand หรือการพาผู้ประกอบการไปแมทชิ่งอย่างต่างประเทศ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ได้รับก็คือองค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การนำสินค้าออกสู่ตลาด จนเป็นสิ่งที่ให้ได้คิดและรู้สึกว่า เออ เราเองก็มีความรู้ มีศักยภาพ น่าจะสร้างแบรนด์ของตัวเองดู เพราะว่าจะได้เอาความรู้ที่ได้รับมาตลอดนี้ ทำให้เกิดประโยชน์ จะทำสินค้าตัวไหนดี ก็มา มาลองดูในสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด แล้วเป็นสิ่งที่ชอบ ก็ในเรื่องของแฟชั่น เสื้อผ้า เพราะเป็นคนชอบแต่งตัวนะคะ นั่น นั่นก็คือโดย โดยส่วนตัวแล้วจะชอบ และทีนี้ผ้า ผ้าที่สนใจแล้วนำมาทำสร้างแบรนด์นี้ก็จะเป็นผ้าของชุมชน ด้วยความรู้สึกว่าเราอยากมีส่วนร่วมในการที่จะส่งเสริมรายได้ของชาวบ้านของชุมชนที่เขาทำงานฝีมือเหล่านี้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของแบรนด์IRIN ที่วัตถุดิบจะเป็นผ้าบาติกกับผ้าปาเต๊ะนะคะ เริ่มต้นเราใช้ผ้าบาติกสีธรรมชาติอย่างกล้วยหินของป้าบุญธรรมที่ประดังเบซา ซึ่งการทำผ้าบาติกเป็นอัตลักษณ์ของภาคใต้นะคะ เป็นลักษณะของการทำผ้าโดยใช้การเขียนเทียน แล้วก็ลงสีนะคะ และสีที่ใช้ที่ชอบมากที่เป็นของป้าบุญธรรมก็คือเป็นสีธรรมชาติ โดยใช้ยางกล้วยหิน ผสมกับส่วนของใบไม้รากไม้นะคะ ที่เป็นสูตรลับของป้าบุญธรรม ที่สามารถให้สีได้สวยงาม แล้วก็สีนั้นคงทนนะคะอยู่ อยู่ได้นาน ก็แล้วสามารถที่จะเขียนลวดลายต่างๆ ตามสิ่งธรรมชาติที่อยู่รอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้หรือรูปของสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะคะ อย่างที่ให้IRIN ได้นำเสนอมาก็เป็น เป็นรูปปลานะคะ เป็นรูปกระต่ายเนี่ย ช่างฝีมือก็สามารถประดิษฐ์ให้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของการสร้างแบรนด์IRIN หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ได้รับการพัฒนาแล้วได้รับการยอมรับจาก ผู้บริโภคนะคะ จากลูกค้าอย่างดี เพราะว่าสิ่งที่เราทำเราเพิ่มคุณค่าให้สินค้าชุมชนด้วยการออกแบบตัดเย็บที่ปราณีตทันสมัย โดยเฉพาะ pattern ช่าง pattern ของเรามีฝีมือมากค่ะ ทำให้คนที่ได้ใส่เสื้อผ้าของแบรนด์ IRIN เนี่ยจะมีความรู้สึกได้เลยว่าเป็นเฉพาะที่ทำเสริมความมั่นใจ ทำให้รูปร่างดูดีแล้วก็ใส่สบายนะคะเรื่องราวเหล่านี้ช่าง pattern เรามีฝีมือ และที่สำคัญเรายังมี Image Code ที่มาช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยมีมีความสนุกกับการแต่งตัว เพราะว่าการแต่งตัวมันไม่ใช่แค่เรื่องเสื้อผ้า แต่เป็นเรื่องของการรู้จักตนเองนะการสร้างแบรนด์ส่วนบุคคลหรือว่า personal brand ไล่ตั้งแต่สีที่ใช่นะคะ ว่าผิวลักษณะสีนี้ควรจะเป็นโทนร้อนโทนเย็นนะคะ แล้วก็สีไหนที่เหมาะกับเราทำให้เราใส่แล้วมีออร่าเพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากนั้นแล้วสไตล์เราเป็นคนบุคลิกสไตล์ไหนนะคะ ก็มีชุดคำถามที่ทำให้เราเนี่ยค้นหาความเป็นตัวตนของเรา แล้วก็แสดงออกมาได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เราก็สามารถคัดสรรสิ่งที่ใช่เราได้มากที่สุดนะคะ จับแมทกันได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นในเรื่องของการแต่งกาย ก็จะทำให้เราเสริมบุคลิกดูดี เพิ่มความมั่นใจนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะได้รับจากแบรนด์ IRIN นั้นแบรนด์ IRIN เราก็จะเป็น niche market เจาะตลาดกลุ่มหนึ่ง พอจากผ้าบาติกสีธรรม